สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับกฎข้อเดียวครับที่ขายไม่ได้นะฮะคือไม่มีกับไม่ฟังคลิปจบเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นอยากแนะนำเพื่อนๆนักสะสมนะครับตั้งใจฟังข้อมูลของคลิปวิดีโอนี้ให้ดีจนจบนะครับถ้าเกิดว่าใครมีจริงๆนะครับวันนี้อาจารย์สยามยินดีที่จะรับซื้อสูงสุดนั้นอยู่ที่ 40,000 บาทต่อเหรียญครับโดยไม่ต้องทำใบรับรองใดๆทั้งสิ้นครับขอแค่ทุกคนนั้นตั้งใจฟังข้อมูลของผมให้ดีนะครับผมจะมีการเปรียบเทียบนะครับระหว่างเหรียญมีราคา แพงกับราคาไม่แพงในคลิปวิดีโอนี้ให้ท่านได้ดูกันนะครับเอาล่ะนะครับทุกคนครับก่อนที่ทุกคนจะฟังข้อมูลดีๆจากเรานะครับขอความกรุณาครับฝากไลค์ฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้อาจารย์สยามหน่อยนะครับหากท่านแชร์ไปขอให้คุณถูกหวย3ตัวตรง2ตัวแตกในวันนี้ครับมาดูในส่วนของข้อมูลของเหรียญที่เราจะพูดถึงนะครับในคลิปวิดีโอนี้ทุกท่านครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่9ครับผมให้ข้อมูลแบบนี้ครับเพื่อความถูกต้องและทำความเข้าใจจะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดในอนาคตครับสำหรับเหรียญนี้ครับด้านหน้านั้นจะเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9นะครับซึ่งจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชและก็เขียนคำว่ารัชกาลที่9ครับเดี๋ยวผมพลิกเหรียญให้ดูนะครับว่าเป็นรุ่นไหนปีอะไรจุดไหนจุดเดียวที่ผมพูดถึงแล้วทำให้มีราคาสูงถึง 40,000 บาทตั้งใจฟังนะครับมาในส่วนของด้านหลังนะครับคือรุ่นนี้เลยนะครับรุ่นนี้นะฮะแต่ว่าไม่ใช่เหรียญนี้นะครับรุ่นนี้แต่ไม่ใช่เหรียญนี้นะและเป็นเหรียญอะไรเดี๋ยวฟังข้อมูลต่อครับสำหรับเหรียญนี้ด้านหลังนั้นจะเป็นครุฑนะครับเรียกกันว่าครุฑ1บาทปี 2517 ครับซึ่งเหรียญครุฑรุ่นนี้นะฮะผมต้องบอกว่านะครับผลิตออกมานั้นโอ้โห มหาศาลครับหลายคนนั้นอาจจะดูมาหลายข้อมูลว่าเหรียญเป็นแสนเป็นล้านเป็นยังไง 30,000 40,000 เป็นอย่างไรแต่ละคนนั้นให้ข้อมูลต่างกันแต่วันนี้ Siam Channel ประกาศและซื้อเองนะครับข้อมูลเป็นแบบไหนลองฟังดูนะครับสำหรับเหรียญปกติแบบนี้นะครับที่เราจะเจอกันอยู่เนื้อแบบนี้นะครับมีผลิตออกมาทั้งหมดนั้นตามข้อมูลที่ได้รับมาคือ 248,978,000 เหรียญครับ ว้าวนะฮะขนาดนั้นเลยแล้วบางคนมีเป็นร้อยเหรียญพันเหรียญ10เหรียญ20เหรียญ1เหรียญ2เหรียญเยอะแยะมากมายไปหมดเลยใช่หรือไม่ครับแน่นอนครับว่ามีพบเจอกันจำนวนมากเหรียญแบบนี้ครับเล่นหาหรือว่าในการรับซื้อก็ราคาหลักสิบนะครับไปจนถึง50บาทหรืออาจจะ100บาทขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญถ้าคุณมีมากๆนะฮะคุณสามารถที่จะติดต่อนะครับมาประเมินราคากับทางเราได้แต่วันนี้ผมมีเหรียญพิเศษจากเพื่อนๆทางบ้านนะครับส่งมาประเมินราคาครับ ถ้าใช่นะครับวันนี้ผมยินดีที่จะจ่ายในราคา 40,000 บาทถ้าคุณพิสูจน์ได้ว่าเหรียญที่คุณส่งมานั้นเป็นเหรียญที่เราต้องการครับมาดูข้อมูลครับสำหรับเหรียญที่นะครับเพื่อนๆทางบ้านส่งมานะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะซูมกลับไปนิดนึงจะได้ดูกันนะครับว่าเหรียญที่ทางบ้านส่งมานั้นเป็นอย่างไรทุกคนครับ1ใน 248,978,000 เหรียญนั้นมีเหรียญสีนี้ออกมาด้วยครับ นี่ฮะ เหรียญสีนี้ออกมานะครับเพื่อนๆทางบ้านส่งมาหาเรานะครับบอกว่านี่คือเหรียญครุฑ1บาทที่เป็นทองคำนะฮะ เพื่อนๆบอกอย่างนั้นนะครับถ้าวันนี้นะครับเหรียญนี้ผมพิสูจน์ได้ว่าเป็นเนื้อทองคำจริงๆผมยินดีจ่ายในราคา 40,000 บาทครับสำหรับเหรียญนี้นะฮะเหรียญครุฑปี 2517 นะครับเนื้อทองคำนะฮะถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นเนื้อทองคำจริงนะครับผมยินดีจ่ายและทำคลิปจ่ายเงินให้ด้วยนะฮะ 40,000 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ใครพบเจอแบบนี้ครับที่เป็นเนื้อทองคำนะฮะปี 2517 นะครับพิสูจน์ง่ายๆจุดเดียวเลยนะครับถ้าหลายคนบอกว่าอาจารย์ครับผมมีนะฮะและทำยังไงดีครับจะพิสูจน์ได้ไปที่ร้านทองด่วนเลยนะครับถ้าร้านทองนะครับทำใบรับประกันออกมาว่าเหรียญครุฑ1บาทปี 2517 นะฮะเนื้อทองคำเหลืองๆแบบนี้เป็นเนื้อทองคำจริงนะครับอาจารย์สยามนะครับยินดีประเมินให้สูงสุดนั้นอยู่ที่เหรียญละ 40,000 บาทเลยทีเดียวนะครับถือว่าฟลุกเลยนะฮะลองดูครับลองไปหาดูที่บ้านครับถ้าเกิดว่าเป็นเหลืองๆแบบนี้ลองไปร้านทองดูนะครับส่วนเหรียญนี้เดี๋ยวผมไปพิสูจน์อีกทีนึงนะครับผมจะไปร้านทองนะฮะถ้าใช่นะครับผมให้เลย 40,000 นะฮะสำหรับเหรียญนี้นะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้แล้วครับอาจารย์ได้ราคาเท่าไหร่ก็อย่างที่บอกนะครับหลักสิบถึงหลักร้อยขึ้นอยู่กับสภาพนะครับขึ้นอยู่กับตลาดด้วยนะครับถ้าเป็นเหรียญแบบเนื้อแบบนี้นะทุกคนนะเพราะว่าตลาดนี่นะฮะมีขึ้นมีลงนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมขอเติมความรู้อีกนิดนึงสำหรับเพื่อนๆนักสะสมนะครับอย่าเพิ่งเอาไปใช้หรืออย่าเพิ่งไปขายนะถ้าคุณไม่ได้ทำสิ่งนี้ในเหรียญนี้นะครับทำแบบไหนครับเพื่อนๆครับสังเกตดูนะครับลองหมุนดูอย่างนี้หน่อยนะฮะลองหมุนดูอย่างนี้หน่อยถ้าหัวกลับลงมาแบบนี้นั่นคือธรรมดาแต่บางเหรียญทุกคนรู้ไหมครับมันมีแบบว่าหันขึ้นไปทางเดียวกันด้วยนะฮะรุ่นนี้นะฮะวันนี้ผมไม่ได้ตัวอย่างมาด้วยนะครับเพื่อนๆครับลองดูครับลองหมุนดูนะครับถ้าเหรียญของคุณหมุนแล้วปรากฏว่านะครับด้านล่างเนี่ยได้หันขึ้นไปเหมือนกับเหรียญกาญจนาภิเษกเนี่ยนะครับจะมีราคาสูงกว่าเหรียญปกติเลยนะครับถ้าสภาพใหม่ๆแบบนี้มีหลัก 2,000 ขึ้นนะครับถ้าสภาพใหม่ๆไม่ผ่านงานใช้ถ้าหัวดิ่งขึ้นไปนะครับถ้าขึ้นไปทิศทางเดียวกันนะครับมีหลัก 2,000 นะครับบางเหรียญก็เป็นของขวางแบบนี้ก็ได้ราคาดีกว่านะครับยังไงก็นะครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับใครที่นะครับมีเหรียญออกเหลืองๆแบบนี้ลองไปตรวจสอบดูนะครับถ้าเกิดว่าเป็นทองคำนะฮะทาง Siam Channel ประเมินสูงสุดนั้น 40,000 บาทครับเอาเป็นว่านะครับใครพบเจอเหรียญที่เราพูดคุยในคลิปวิดีโอนี้สามารถแอดไลน์ ID ได้ที่โชว์อยู่บนหน้าจอครับ รายแรกนะครับสยาม FC 555 นะครับบางคนติดบ้างไม่ติดบ้างขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ท่านด้วยนะครับไปที่รายที่2ครับ @801EXIIR นะครับรับได้เป็นแสนเป็นล้านคนสบายใจได้ครับซื้อขายที่นี่นะฮะไม่ต้องทำใบรับรองนะครับกฎข้อเดียวของเราก็คือฟังให้จบดูให้เป็นอย่าอ่านหนังสือแค่หน้าเดียวนะครับเพราะคนไทยชอบอ่านหนังสือไม่จบนะฮะยังไงก็ดูคลิปให้จบฟังบรรยายดีๆล้วนแล้วแต่มีข้อมูลที่ดีมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักสะสมโดยเฉพาะมือใหม่ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับคงต้องลากันไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ